เอาไปทีเนี้ย เข้าบ้าน ไปเข้าบ้าน
มันยังไม่หายร้อนเลย
เข้าบ้านไป เร็วๆ
ยังยังอยากอยู่ต่อ
ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน เปิดพัดลมไป เปิดพัดลมให้มันเตะ
มาเข้ามามา
ไปเข้าบ้านพอแล้ว
ไปเจอปะ
ไปดิเข้าบ้าน
ปะ ไปเร็ว ไปเจอปะเข้ามาเร็ว มาเดี๋ยวเปิดพัดลมให้หนาวหนาว เร็ว
ไปเข้าบ้านทีเนี้ยพอ ไป
มามา
ไปเข้าบ้านนู้น
ไปเร็วเร็วเดี๋ยวเปิดพัดลมให้มา
มา
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
ว้ายร้อนคราวนี้หายร้อนเลยเปิดพัดลม
กระเป๋าแม่ไปไหนวะ
เปิดพัดลมว้ายคราวนี้หายร้อนเลย ว้าย